สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมีสินค้ามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ใบนี้พิเศษหน่อยนะคะ ตรงที่เขาสามารถใช้งานได้หลากหลาย ตัวกระเป๋ามีขนาดเท่าไหร่ แล้วฟังก์ชันการใช้งานที่แอดมินบอกว่าเขาใช้งานได้หลากหลายเนี่ย เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวกระเป๋าก่อนนะคะ ตัวกระเป๋าจากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ตัวกระเป๋า ใบนี้เป็นลายสีซึ่งเป็น signature พร้อมกับตัวหนังเป็นส่วนผสมระหว่างตัว canvas นะคะ แล้วสายของเขาเนี่ยมีมา 2 เส้นด้วยกัน คือสายโซ่ที่แอดมินถืออยู่ แล้วก็ตัวสายที่เป็น belt bag เดี๋ยวแอดมินเอาฟิตให้ดูทั้ง 2 แบบเลย เริ่มกันที่สายโซ่ก่อนนะคะ สายโซ่เราสามารถปรับได้ทั้งแบบสายคู่สายเดี่ยว ปรับระดับความสั้นยาวของสายได้ เริ่มกันที่ตัวห่วง ตะขอของสายแอดมินเอามาไขว้เข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่เข้าไปด้านในเพื่อ ทำให้สายมันสั้นลง หรือถ้า original เขาจริงๆก็คือเขาจะมีสายหรือตะขอเนี่ย ห่วงไว้แขวนอยู่ด้านหลังเพื่อใช้งานแบบสะพายไหล่ ความยาวของสายมันก็จะเพิ่มขึ้น ก็ตัวกระเป๋าเมื่อใช้งานแล้วก็จะอยู่ต่ำกว่าบริเวณ เอวของเรานะคะ ส่วนในสาย beltbag หรือสายเข็มขัด เราใช้งานโดยใส่เข้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานแบบ belt bag ทั่วไปคุณจะใช้แบบเข็มขัดก็ได้นะคะ แต่อันนี้แอดมินเอาฟิตให้ดูแบบคร่าวๆว่าโอเคการใช้งานของเขาเป็นประมาณนี้ คุณสามารถใช้สะพายไหล่ได้สะพายคลอสได้ สายสั้นสายยาวคุณสามารถปรับได้ หรือใช้งานเขาเป็น belt bag ก็ได้ จะคาดอกก็ยังได้นะคะ นำมาเป็นทางเลือกค่ะ ถ้าคุณชอบทักทายมานะคะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ